สวัสดีครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับในเกมคู่ระหว่างอุซเบกิสถานกับทีมชาติไทย ซึ่งผลจบลงที่อุซเบกิสถานเอาชนะทีมชาติไทยไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ จบเส้นทางของทีมชาติไทยไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ สี่ ปีก่อนก็จบรอบนี้เหมือนกันนะครับโดยอุซเบกิสถานนั้นได้ประตูจากอาซิเบก ตัวกุลโบเอฟในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ก่อนที่ครึ่งหลังสุภโชคสารชาติจะเปลี่ยนตัวลงมา ซัดประตูตีเสมอให้ทีมชาติไทยในนาทีที่ ห้าสิบแปด นะครับแต่แล้วในนาทีที่ หกสิบห้า อุซเบกิสถานก็มาได้ประตูชัยจาก อัฟบอสเบก ฟาซู ดาเอฟในนาทีที่ หกสิบห้า นะครับ ทำให้ทีมชาติไทยก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับ โดยก่อนเกมการแข่งขันคู่นี้จะเริ่มนะครับคุณพอลีนงามพิงค์ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตไว้ได้อย่างน่าคิดและน่าสนใจมากครับด้วยการพูดถึงความเป็นห่วง ทีมชาติไทยแม้ทำผลงานดีในช่วงแรกของมาซาทาดะอิชิอิ อิชิอิเข้ามาทำทีมชาติไทยตั้งแต่เดือนธันวาคมตระเวนดูนักเตะต่อเนื่องทั้งในลีกก่อนจะคุมทีมรวมทุกรายการไปแล้ว สี่ เกมชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง สิ่งที่แฟนบอลยกย่องคือวิธีการเล่นโดยเฉพาะเกมรับซึ่งดูเปลี่ยนแปลงไปมาก เก็บคลีนชีทได้ตลอด สาม เกมหลังสุดโดยพอลินงามพิงค์เป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล แห่งประเทศไทยซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ ถึงหลากหลายประเด็นโดยพอลินพูดด้วยความเป็นห่วงและหวังดีว่าไม่อยาก ให้ไปเห่อในช่วงแรกโดยชี้ชัดสิ่งที่ควรจะทำในระยะยาวแถมต้องเผื่อใจไว้ด้วยในวันที่ผลงานไม่ดีและบอกต่อว่าในช่วงแรกก็มีความตื่นเต้นกับโค้ชใหม่ช่วงแรกถือว่าน่าพอใจแต่ฟุตบอลมันจะไปเห่อในช่วงแรกไม่ได้ ทั้งนักฟุตบอลและสโมสร จะให้ความร่วมมือกับโค้ชทีมชาติคนนี้ยังไง และจะใช้ประโยชน์จากเขาในระยะยาวได้อย่างไรซึ่งณตอนนี้สี่นัดถือว่าผ่านแต่อยากดูยาวๆกว่านี้ ถ้าถามว่ามาถูกทางแล้วหรือยังก็ต้องเริ่มนับหนึ่งก่อนแล้วจากนั้นอยู่ที่ว่าจะรักษาโมเมนตัมได้อย่างไร ไม่อยากให้เป็นแค่การเห่อหรือชนะ และผลงานดีอะไรก็ดีไปหมดคือเอาใจช่วยนะแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าถ้าผลงานไม่ดีแล้วจะให้โอกาสเขาอย่างไร คือการเป็นโค้ชไม่ใช่แค่จะมาทำทีมให้ดีในระยะสั้น การวางรากฐานคือสิ่งสำคัญถือเป็นแรงกระตุ้นให้วงการฟุตบอลไทยตระหนักว่าการมีระเบียบวินัยต้องต่อเนื่องมากกว่านี้ความร่วมแรงร่วมใจของนักฟุตบอลในทีมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยากให้มันอยู่ในระยะยาวและปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของคุณพอลีนงามพิงค์ผู้สมัครนายกสมาคมฟุตบอลกันครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันพยุรินทร์งามพริ้งหรือพอลีน ผู้สมัครทำงานในตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์วิสัยทัศน์ของพอลีนก็คือฟุตบอลไทยที่เติบโตทั้งทางเศรษฐกิจและความเป็นเลิศ อย่างยั่งยืน เราจะเริ่มจากการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และการบริหารที่โปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เป้าหมายของเราก็คือการขยายตลาดฟุตบอลให้มีมูลค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ทำให้ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในสี่อันดับแรกของภูมิภาคเอเชีย ในทุกระดับอายุ เราจะส่งเสริมการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน ฟุตบอลหญิง ฟุตซอล และฟุตบอลชายหาดเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับฟุตบอลไทย การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นได้ด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ ด้วยความกล้าที่จะคิดนอกกรอบและนโยบายที่เข้มแข็ง พอลีนขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับฟุตบอลไทย ร่วมมือกับพอลีนงามพริ้งเพื่อนำพาฟุตบอลไทยไปสู่อนาคตด้วยกันนะคะ